หลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายครับ เศรษฐกิจเมืองจันทร์เริ่มฟื้นตัว มีนักลงทุนสนใจมาลงทุนทางธุรกิจเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากจังหวัดจันทบุรีเป็นเมืองที่มีชายแดนนะครับ ติดกับประเทศกัมพูชา มีเมืองท่องเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองรองรอยต่อเมืองเศรษฐกิจ อี อี ซี ห้างสรรพสินค้าร้านค้าหมู่บ้านจัดสรรเกิดขึ้นใหม่อย่างคึกคัก และที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทแอนด์สปอร์ตคลับจันทบุรีนะครับ ทางด้านของศูนย์การค้าเซ็นทรัลจังหวัดจันทบุรี มีการจัดแถลงข่าวเปิดตัวศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยมีท่านดอกเตอร์ณัฐกิจตั้งพูนสินธนา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการตลาด บมจ.เซ็นทรัลพัฒนา คุณขวัญชัยบุญอารี ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีเป็นผู้แถลงข่าว เตรียมพร้อมเปิดศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีอย่างเป็นทางการในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ ซึ่งถือเป็นมิติใหม่ในการลงทุนด้านเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เป็นโครงการ mixed use ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดจันทบุรี ต่อยอดศักยภาพผลักดันเศรษฐกิจการท่องเที่ยว เป็นเมืองรองให้เติบโตอย่างเข้มแข็งนะครับ รองรับความเจริญในฐานะรอยต่อเมืองเศรษฐกิจ อี อี ซี สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน ทั้งนี้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีเตรียมจัดโปรโมชั่นฉลองเปิดศูนย์การค้าแห่งใหม่ด้วยนะครับ และก็ยังเปิดรับสมัครพนักงานที่เป็นลูกหลานชาวจังหวัดจันทบุรีเข้าทำงาน โดยเบื้องต้นก็ยังมีตำแหน่งว่างงานรองรับเข้าในศูนย์การค้าเซ็นทรัลจังหวัดจันทบุรีได้อีกประมาณ ห้าร้อย ตำแหน่งนะครับ ผู้ที่สนใจเนี่ยก็ติดต่อได้ที่สำนักงานชั่วคราวศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี ตำบลจันทนิมิตร ติดกับโรงพยาบาลสิริเวชสาขาถนนตรีรัตน์นั่นเองนะครับ